เอวเมสุตังเอเอขังสมายังภะคะวะภะระนาสิยะวิหารติสิปตะเนเมขไทยตัตโขภะคะวะปัญจวัคคีย์ภิกขอามันเตสิเท

आत पापचितेन सेविता पो यो कामे सुकम सुखलिकानु योखिनो का मनिक अनर्य अनाथ सनितो यो चया आत कि मा アナタサンヒトエテペカウェオポアンデアノパカママジマ、パテパタタタカテナアピサ、ポタチャコカラニヤナカラニ。 อุปสัมมายอภิญญาสัมโพธายเนปนายสังวาตติกตาตมะยะสาพิกเวมาเจมะ ปฏิปทาตถาคตินาภิสำพอตธาจักุการณียานการณิอุปสมัยยาภิยายาสัำพอตายานิภานิสังวาตติอายเมวะอริโยอาถังคิโกมาโคเสยยะทิทังสามมาเทนติสั Sankapo Sama Vaja Sama กัมมัโตสัมมาอาชิวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสามติอางคูสาภิกาเวมาจิมาปฏิปทาตถาคตเตนะพิสัมภิกขจะกุการณียานกขาระนีุปสมะยาปินยา ยาสามพอทายเนปานายาสังวัตติอิทาโคปนาเพกเวิโตคาอริยสัจชาติปิโตขาชาลาปิโตขามรณนาปิโตขา โสกปริเทวะทุขโทมนาสุปาทาสาสปิทุขอะปิเยหิสามปโยโคทุขคปิเยหิวิปโยโคทุขคยัมปิฉันนลาพสิลัมปิทุขะสังคิตเตนะปัญจุปาทานาคันทะทุขะอิทังโคปะน เิกขะเวทุกขะสามุทยโยอระยสัจยายางตันหาโปโนภาวิกานันเทราคาตาสหัสสหกตาตตาตาตาพินันทินีเซยยทีทางกามะวะตันหาภวะตันหาวิภั วตัตนะอีทางโคปานาะภิกเวทุกขเนโรอริยสัจโยตัสาเยวะตันหายาอาเส,สาวิราคโรโทจาโคปาตินิสันโคมุตติมุตมติ โอ้ยาวเลยคันนี้หมดติหมดติ อะนาระโยอิทังโคปะนาพิกเวทุกขเนโรทคามินีปฏิปทาอาริยะสัจจังอะิยะเมวะอะริโยอันักอัถถังคิโกมะโขเสยทีท,ทังสัมมาทินติสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากมัมมโตสัมมาอาชิวสัมมา วายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ

ทิตังโคปันิทังทุกข้อริยสัจปเรณญาติเมธิกาเวโบเภอนโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุอุทปาทิญาณ์อุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอารมณอุทปาทิอิฐังทุกข้สมุทัยอุริยส สัจันติเมผิกขเวบูเพอนัโนสุเตสุธรรมเมสุจักโขโอทัปาทิยานะอุทัปาะทิปัญญาอุทัปาะทิเวชะอุทัปาะทิอารโกโอทัปาทิตังโขปานิทังทุกขสมุทายุอริยสัจจังปหาตาภะติเมผิกข เวโบเพอะนาโนสุเตสุธมเมสุจักขอุทัปาะทิยานะุทัปาะทิปัญญาุทัปาะทิเวชะุทัปาะทิอารัวโกุทัปาทิตังโกอณิทังทุคสมุทายุอะรยหสัจจะปะฮีนันติเมเพเกวโบเพอนาโนสุ

อุทปาะทิปัญญาอุทปาะทิเวชะอุทปาะทิอารโกอุทปาะทิอิทธทุกขนิโรธะอรยสัจจันติเมิพิฆเวบุพอนโนสุเตสุธรรมะสุจักุอุทปาะทิญาณอุทปาะทิปัญญาอุทปาะทิเวชะอุทปา ทีอารโกอุทัปปะทิทิทัทงโคปนิทังทุกขเนโรโทอริยสาสาัจสัชกา फिखे बो फे अनु सुते सुथम में सुचा को उठा पाथि आना उठा पाथि पान्या उठा पाथिवे उठा पाथि आरो को उथा पाथि तो पनी थो कन रोथो आरिया सातंति में फिका อนนสเตสุธรเมสุจักุอุทัปาทิยานุทัปาทิปัญญาุทัปาทิเวชาอุทิปาทิอารโกุทัปาทิอิสาทโทตานิโรทกามินิปฏิปาทาอริยสัจจติมิภิกขเวบุเพอนนสเตสุธรเมสุจัก โอุทปปทิญาณออทปปปิปัญญาอุททปปิเวชะอทปปปิอรโกอุทปปทิตังโกปานิทางทุกขนิโรธคามินิปฏติปทาอริยสัจ。 สจังภวิตาพันติเมพภิกขเวบูเพอน,นโนสุตเตสุธมเมสุจาคุุุทะปา,าทิยาณนะุทะปาธิปัญญาอุทะปาธิเวชะุทะปาธิอรโรถโกุทะปา,าทิตงังโกปานิทังทุกขานิโรธาคามินิปฏติป,าท,ปาทาอริยสัจจภาวิตัน ติเมปิกาวบุเภอนโนสสเตโสทัมเมสุจาคุอุทปาทิยานอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชอุทปาทิอารโกอุทปาทิยาวัตถีวันจะเมพิกขเว อิเมสุจตโตสุอริยัสัจเจสุเอวันติปาริวัตะเทเวทวทัสังการังยถาภูตธยานาสานังนสุวิสุทธะอะโหสิเนวตาวหังปิกเวสเทวะเกโรเกสมาระเกสัพัมมะเกสาสัมมาณพปรหมณียา ปชาญาสเทวะมนุสายาอนุตาระสัมมาสัมโพธิอาภีสัมพุทโปัจจัญญาสิงยาโตจะโคเมเพฆเวอิเมสุจตุสุอริยสาเจสุเวปันติปาริวัตังทศ ทวาทาสะกังยถาภูตายานาสะนาโสวิโสทัอโหสีอนาหังพิกเวสเทวะเกโรเกสามาระเกสพพมาเก สัสามะพระมณิยาปชายาสเทวมโนุสายาออนุตระสามมาสามโพธิอภิสามพุทโปาจัญญาสิยานณจปาณเมธาสานาังอุาาทปาธิอากุปาเมเวโมติอาัยามันติชาตินาทิธานิปุกปุณณภ โวติอทิปคัวปคะววาอันตมานาปัญจวัคคิยาิกคุปคะวะโตภาสิตังอภินันทวงอิมาสมิจะปะนะเวยยากาลมาสมิงพันนะยมานอายาสาะสัมมาตะกอนทันยะสวิระชังวิตะมะลังธรรมะจักขุงอุปาอุทปาทิ ยังกินจิสัมุทะยะธรรมังสามพันตังเนโรทะมันทธรมมันติปวัตติเตจะกภะคะวตาธรรมะจะเกภูมาเทวาสัตถมนุษาเวสุงเอตัมภะคะวตาปารานสาิยาอิตอิสิปตะเนมิคทาเยะมนุตตะรังธรมงรมะจะการปวัตติตังอปติวติยัง สมะมเนนวาพรหมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรามมุนาวาเกณจิวาโรตสมินติพุมมานังเทวานาสาัทาังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวา สัทมโนสาวเวสุจัตุมหาราชิกานะเทวานังสัทังสุตตวะวาวะเตงสาเทวะสัทมโนสาวเวสุ ตาวติงสางเทวานะสาธังสุตวายามาเทวาสาธมโนสาเวสุยามานังเทวานะ สัทังสุตตวะตุสิตาเทวะสัทมโนสาเวสุตุสิตานังเทวานะสัทังสุตตวานิมมานะรติเทวะสัทมโนสาเวสุนิมมานะรตินะเทวานังสัท सुत वा परनिमितवती थेवा सथ मनुषवेशु परनिमितव सवतेन เทวาสัทามโนสะเวสุเอตัมภะกวาตาภารนะสิตอิสิปตะนิพิ k a t a ยอนุตาลธรรมจักปวัตตังอาปติวัตติยังสัมเนนาวพระมเนนาวเทเวนาวะ มาเนนาวาพระมมุนาวาเกนะจิวาโรตสมินติอิติอติหาเตนาคาเนนาเตมุมุหุเตนะยาวาพระมะโรกาสะโทอาภุขันติอยับจะสหัสสหัสสี โลกะธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิปอะปามโนจโอลาโลโอภาโสโรเกปาตุระโหสิอติกาเมวะเทวานะเทวานุภาวะอัทะโคภะคะวะออุทานังอุทานิสิอัญญาสิวะตะโพ กกนทันโยอัญญาสิวตตาโพกกนทันโยติอิติิติหิตาหิทังอายะสะมะโตกกนทันยะสะอายะกกนทันโยเตวะนามังอาโหสิเต